สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ นี่ยายลองไปซ่อนมา
โอ้นะ
ป้า
กระปู
กินกับตับหมูหุงได้แต่ละแซ่บ
ตำละแม่ น่ะ
เนาะ
พอดีกิน น้ำ
หึ น้ำห้วยบ่
อ๋อ หลายแต่ กระปูก็ไตออกไตออกมันอยู่ใน
ตับหมูหุงกิน โอ้มันมันอยู่ในกระตา
ไม่มีข้อง
อยู่ในตะกร้าไม่มีข้อง
ก็กระต่ายเอารถ เป็นพันบ่ของตัว
เออได้อยู่
อุ้ยก็ดีนะวะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้
ค่อยเห็นรถ ยายลองออกรถใหม่ให้ตาถาบอกเดี๋ยวค่อยจะไปดูก่อนนะ
ไปไปไปดู
เดี๋ยวค่อยจะไปดูก่อน นี่ทุกคน
ตาทาคือสิขับรถให้หนู
เออ ยายลองออกรถใหม่ให้ตาถาหรือเปล่า ป้า คันว่าถ้าว่าไม่ใช่มันก็ จอดอยู่บ้านยายลองนะนี่ โอ้ย <laughs> บารมี นี่ โอ้โห เดี๋ยวต้องไปถามยายลองก่อนว่าเป็นรถเป็นรถยายลองซื้อให้ตาถาจริงไหมหรือว่าเป็นรถใครเดี๋ยว
เอา
ว่าขอบริญญาเจ้ากินดอก
<laughs> จะกินข้าวหมา
ค่อยไม่ได้ญาค่อยไม่ได้ญาติเจ้ากินเด้อ
จะกินข้าวหมาเนี่ย
<laughs> ค่อยไม่ได้ญาติกินเด้อ
เมื่อเช้านี่มันกัดกันเด้ ดูน่าตาย
รถใครรถใคร ของยายซื้อให้ตาถาจริงไหม
อ๋อ โอ้คงไม่มีเงินซื้อปานนั้นดอกเงินเฮ็ดเฮือนก็ยังบ่แล้วเนาะซีกหนึ่งก็เป็นหั่นน่ะ
อ๋อแล้วรถใครอ่ะ
เมื่อยล่ะรถเอาดำเพิ่นออกรถเมื่อเช้านี้อืม
อ๋อ
ก็กระตกใจว่าเสียงรถใครว่าบุญบุญมาส่งค่อยละตื่นทั้งงานแล้วค่อยเลยออกไปถ่ายคลิปแกซะ
<laughs> อ๋
ก็อนุญาตแกอยู่ดอกแกบอกว่าโอ้ป้าค่อย
อ
จอดที่บ้านป้าได้โอ้ยได้เลยว่ะเอามาจอดเลยว่ะ
<laughs>
เอามาจอดเลยประดับบารมีให้เขาว่ารถ้ยาย
โอ โอ้เพราะว่าของของบ้านแกแกยังไม่ได้ทำข้างหน้าเนาะ
ใช่เออบ้านแกมีรถสามคันแล้วอ่ะ
เออ
มอเตอร์ไซค์รถพ่วงโหมี รถสองคันรถปิกอัพสองคันแล้วก็มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์นี่กี่คันน่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็สองคันไม่ใช่เหรอ ของอาดัมคันหนึ่ง
ใช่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 
แล้วก็รถพ่วงคันหนึ่ง
เออ
รถพ่วงข้างนะคะ
แล้วรถแต๊กๆอ่ะเอาไปไว้ไหน
ก็นั่นแหละรถเขาน่ะ
ป้า
อยู่ที่ไร่พู รถไถอีก
ป้า
รถไถแต๊กๆอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โหหกอันคันนี้
แต่ดีอย่างหนึ่งเมียก็ขับเป็นผัวก็ขับเป็น
เมียก็ขับเป็นอืมเมียแกเก่งนะ
อืม
ในในบ้านกกอกนี่แกเก่งอันดับหนึ่ง
ป้าด
อืม แต่ว่าหา
คนเลยนึกว่ายายลองออกรถให้ตาถาขับ
โอ้ยคันคอยออกรถให้คอยกับทำคลิปไลฟ์สดประกาศเลยแล้ว
เนาะโอ้
อืม แต่เมื่อเช้านี้เขาก็ให้ไปอวยพรให้อยู่ไปให้อวยพรให้เขา
โอ้ เขาก็เคารพยายนั่นแหละ
อืม ผู้เฒ่าบ่มีไป มียายได้เมื่อเช้า <laughs> มันอยู่ใกล้กัน
เออ
แต่เอาดำเขาเจ้าจะไปทำให้คอยได้บาดนี้เฮ็ดที่เจ้าเฮ็ดนะไปโลดเขา
อืม โอ
ไปเฮ็ด้เลย
แกจะปลูกอ้อยนี่ส่วนมากแกปลูกอ้อย
แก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 จะปลูกมันแกบอกว่าปลูกอ้อยคงไม่ได้ดอกตรงนั้นน่ะไฟไหม้มาลามเลยป้า
อ๋อ
แม่นได้เนาะ
อืมอืมอืม
ถ้าในบุ่งเนาะ
แล้ว แล้วที่เอ่อที่ตรงที่เจ้าปลูกมันล่ะใครเช่า
เขาเช่าอยู่
บ้านคุณบุญบ่
หลานเฮ็ดเออบักลูกบักคามน่ะล่ะ
โอ
แล้วก็พ่อบักแมนเด้
้ อืมอืมอืม
อืมแล้วตรงนี้ก็อีแม่พีอีเหมียว
อืม ต่อไปต่อไป ไอ้ดำคงจะเช่า
เออ ให้เขาเฮ็ดโลดลูกหลาน
มันสะอาดเนาะมันแปน
อืม ลูกหลานถ้าเราไม่ทำมันรกเขาก็ไม่ให้เราทำได
อืม เพราะว่าแรงเราก็น้อยแล้ว
้ อืม ก็ดีกว่ามันรก
ค่อยไปเห็น ที่ค่อยแชร์ลง เอ่อ เฟซนั่นน่ะค่อยคิดถึงเจ้า
อ๋อ เขาเบิ่งมา
ก็ดูอยู่เพราะว่ามันเป็นเฟซค่อยไม่ได้เอาลง YouTube
เอาลง YouTube ก็ได้ ดึงมาใส่
มันมีแค่รูปไงตอนนั้นเรามีแค่โทรศัพท์ถ่ายรูป
หัวใหญ่เนาะ มัน
อ๋อมัน
จะแต่ว่ามันปัจจุบันนี้หัวไม่ได้ใหญ่แล้วนะตาย
มันเขาเรียกว่ามันอะไรมันไข่ แถวแถวโคราช
อืมมันอีเรื่องบอก
แถวโคราชเขาเรียกว่ามันไข่
อืม
โอ้ค่อยคิดคิดถึงสภาพตอนนั้นแล้วเรา
ค่อย โอ้ย เงาเงาเดียวเต็มเข่งนะนะอืมจนย่า
เออ ป้า
จนยายอุ่นปั้ม ปั้มตั้งแต่เช้าจนเย็นจนไข้
เออ เพราะวันนั้นยายอุ่นก็ขอไปรับจ้างไม่มีแกไม่มีเงินไง
อืม จนไข้เนาะ
แกขอแกขอไปรับจ้างยายอุ่นตัดหัวมันทั้งวันได้กี่กองอะสองกองวันนั้นอ่ะ
อืมได้สองร้อย
ได้สองร้อยก็ให้สองร้อยเพราะว่าเราก็สงสารคนแก่
คนแก่ สมัยนั้นนะ แต่เดี๋ยวตอนนี้แกคงไม่ไหวแล้ววะ
อืม แล้วแกก็คงมารับจ้างแล้วเพราะแกมีเงินแล้ว
จะลงคลิป
เอาเจ้าจะลงคลิปบ่
อืม เสร็จยัง
ป้า ยัง
ตอนนี้ยังก็ทำไป
อ๋อ เจ้าไปซ่อนที่ไหนนะห้วยทรายบ่
เออ ไปซ่อนห้วยทรายแหละน้ำหลาย
เขาก็ได้ยินเขาว่าจะมาหาเจ้าแล้วพอดี
เจ้าเห็น
ยาย
ยายชมควรว่า
ว่าว่าเจ้าไปซ่อนกับยายพา
ยายชมควรนะที่แกนอนอยู่หน้าบ้านนะอ่า
เออ เออ ค่อยว่าค่อยเดี๋ยวค่อยจะไปเล่นกับยายรองยายรองไปแล้วแกบอก
<laughs>
ยายรองไปซ่อนแล้ว
ไปซ่อนแล้ว
อืม
มาน้อย
อีป่องอีแป่งมานี่
อืม
ค่อยละอุตส่าห์ค่อยละตื่นเต้นค่อยขี่รถผ่านเมื่อกี้นี้พานะเสริมไปฉีดยาแก้ไข้
เออค่อยเห็นเจ้าเลี้ยวเบิ่งอยู่ได้
เออ
<laughs> สงสัยว่ะ
น้าเสริมแกไม่สบายแกเป็นไข้ก็เลยพาไปฉีดยา
อืม
แล้วเอ้าขับรถผ่านเอ้ายายลองออกรถทำไมค่อยไม่รู้วะค่อยว่าอยู่
ตกกระจายเบิดเลยบอก
ตกใจ
น้าตายก็บอกว่าตกใจหมดเลยแหล้ว
<laughs> เพราะแต่ก่อนมันจะเป็นรถลุงบีมาจอดบ้างไม่จอดบ้างเนาะแต่ก็ไม่ได้จอดเข้าข้างในขนาดนี้
ไม่เขาไม่จอด อืม เขาไม่จอด
ทีนี้โอ้โหจอดเข้าข้างในนึกว่ายายลองแบบ เซอร์ไพรส์
โอ้ยคันค่อยได้ขี่ได้รถไปหันเฮือนค่อยฮอดแล้วพู้น
อ้าวไม่หรอก
ค่อยยังทำเฮือนค่อยยังบ่แล้วแหม
บางคนเขาก็อยากได้รถก่อนไงยาย
โอ้ยเอาไปทำไมรถค่อยให้เขามาจ้างเขาโลดมีใครขี่หรอก
แล้วก็ไม่รู้ว่า แห้งเฮาน้อยแล้ว แรงอ่อนลงแล้ว มันแก่แล้วค่อยอะ
ไม่มีแล้วไฟมันก็ดับแล้วมันเป่าไฟมันก็บ่มีแฮงแล้ว <laughs> ผู้ผู้มันบ่มีลมแล้ว
<laughs> <laughs>
เราก็อยู่บ้านเหมาะๆแมะๆนี่จ้ะ
ก็คือคิด คือถินคือ โอ้ตอนเฮาไปเอาแห้งเดียวเนาะยาย
อืม
ไปเอาแรงกันกับตาถากับ
ม่วน มันมันมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เลยแรงเราสมัยนั้นแห้งแท้นะ
อืม ค่อยว่าตั้งแต่ค่อยไปฉีดวัคซีนมานะค่อยเมื่อย
เออแม่นว่ะ
เป็นแบบ ไปเดินไปนิดนึงเขาก็ได้พักได้พักอะ
เหมือนเหมือนอะไรเหมือนเหมือนมัน
เหมือนกำลังเรามัน
มันตัดกำลังเราว่าว่าวะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ค่อยก็เหมือนกันได้ค่อยย่างไปลงไปในห้วยเฉยๆก็เมื่อยว่ะแปลก
เออ แต่ก่อนนี่ค่อยไม่ได้เป็นแบบนี้
แม้เราอายุปูนนี้มันไม่มันยังไม่หมดนะแหงคิดเบิ่งน่ะ
ใช่ แล้วค่อยไปฉีดยาแล้วเหนื่อย แล้วเขาก็ถามตา ถาม หลาย ๆ คนก็เหมือนเหมือนกัน
เมื่อยเนาะ
อืม
เออ
เขาบอกให้ไปฉีดอีกว้ายเขาบายบายเลยเด้อ
ไอ้รถไอ้รถมันสามเข็มแล้วโว้มันเก่งเลยมันก็บอกว่าแม่ไม่รู้เป็นไรค่อยนะเมื่อยเมื่อยมันว่ะ
อืม
ค่อยไม่ได้ทำงานอะไรค่อยนอนเอาบุญรอดนี่ค่อยก็เมื่อยนะ
อืมข้อยก็เบิ่งมันอยู่นะมันเป็น
มันตัดกำลัง อืม
มันเป็นเหมือนซีดๆอ่ะ
มันซีดเหมือน
มันเมื่อย
เหมือนไก่ต้มอะไอ้รถนะมันไม่มีเนื้อมันมีปากมันไม่มีสี
อืม อืม
พรุ่งนี้มันก็จะไปอะไรมันไปเฮ็ดอหย่างอยู่อบตผมมันว่าเอาเงินบักบุญรอดอะ
อ๋อ โอ้ อืม
ค่อยก็เมื่อยแล้วไปชอบ
นี่ ค่อยก็แหมตกใจเขาก็นึกว่าเขาก็นึกว่ารถยายลอง แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ถึงแปดนาทีแล้วดินี่แปดนาทีครึ่งแล้ว
แปดนาทีก็เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย อุตส่าห์นึกว่ารถยายดีใจหมดเลย